อย่างไรอยู่ไร
ตีก็ได้แต่ว่าก็ต้องแบบก็ต้องใส่ไป
ไปสอบเนี่ย
บอก
เอาถ้าเฮ็ดธุรกิจมันก็ยังเป็นนายกเข้าไปนี่เด้บ่เห็น
แมนบอแต่ให้มาเป็นนายกอะไรแล้วนี่
ติดตามเส้นทางการเป็นนายกแล้วเหรอ ถ้าดูแลอัน10กว่าคนนี่ก็บ่ปวดหัวสิค่ะ
เปิดประเทศกับ
72 ล้านคนนะคะ
ว่า 42 ล้านก็ไม่เท่ากับ10 คน
พอผ่าน10คนนี้มาได้แล้วก็สบายแล้ว
ใช่ถ้าผ่าน10 คนได้คือบริหารทั้งประเทศได้
โอเค
เบียดใจเนาะสินักใจ
เพราะไอ้ฉันบ่มีฉีดอย่างฉันเป็นพรรคที่อยู่พรรคทุกคนชอบได้ไม่มีพรรคไหนบ้างหนึ่ง
พักผ่อน
พัก
พักผ่อนเยอะ
เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ที่เสื้อเขานี่ เห็นบ่นี่ที่เสื้อเขานี่
ก็เป็นแคส
ผมมาใส่ไล่เยี่ยนเบา
เสื้อกับอีกสิบเก้า
นี่ ขายบัตรก่อนนะพี่น้องสนธยาสุมาลี
เอาอีกสันแคส
สนธยาสุมาลีปาด ปาด เฝ้าซื้อได้พี่น้องกดมุดคือไฟขายนั่นพี่น้อง129 บาทได้ อุ้ยแต่ว่าคำแนมน่ะรอบนี้น่าติดตามมากนะเพราะว่านางมีบทบาทที่แบบว่า นางแสดงครั้งแรก นางแสดงละครครั้งแรก ละครเวทีครั้งแรก แล้วบทครูน่ะก็คือ สุด เห็นบ่นี่ เห็นนี่กับเสื้อไหนบ่นี่ สมมองเห็นบ่นี่
ไล่ยันหอดคอนแก่นเลยนะครับ
โอ้ อะไรกับเปิดมา
อยู่ว้าว
มีเรื่องอะไรถามอีกไหม
ถามมาค่ะเคลียร์ทุกดราม่า
รีวิว เขาว่า รีวิวนักร้องมาที่
ถอมาแล้วบ่ดังก็ต้องพัฒนาต่อไปละค่ะสร้างผลงานอัปเดตเจ้าของต่อไป นะครับตัวนี้ ความดังความปังความเฮงไม่อยู่ที่เสียงมันอยู่ที่ความสามารถ และ อยู่ที่
จังหวะ
จังหวะ เวลา คนเสียงดีบนประเทศไทยนี่บางงานมันกระดังเบิดตัวอยู่น้ำบ้านน้ำเมียงอยู่น้ำชุมชนไม่
ขบวนกับมีกับมีลงอยู่นะ
ถามว่าคนมวลก็ยูริที่บ่อึด แต่ยูริมาถูกที่ถูกเวลา น่ารัก จังหวะพอดี มวลกับแปดยูริกับมี ในประเทศไทยนี่แต่ว่าจังหวะเขาไม่ได้โชคชะตาเขาไม่ใช่วาสนาก็ยังไม่ได้ยังสีนานา นี่เบ้าตรงๆให้เข้าใจภาพได้ว่านี่คือชีวิตจริง บริการชีวิตอันนิยายละครช่อง3 ช่อง 8ชีวิตจริง
ไม่ใช่ละครค่ะ
รีวิวคอนเสิร์ตวันนี้ครับผม
จบยังไงก็ยังไม่รู้เลย